กิจกรรมความปลอดภัย การปฏิบัติเมื่อเกิดอัคคีภัย สอง กิจกรรมความปลอดภัยการเอาตัวรอด จากอัคคีภัย สาม กิจกรรมความปลอดภัยจราจร สี่ กิจกรรมความปลอดภัยการคัดแยกขยะ ห้า กิจกรรมเกมความปลอดภัย
แน่นอนครับ นักเรียนนี่คืออนาคตของชาติ ซึ่งในวันหนึ่งเขาต้องเติบโตนะครับ แล้วก็สุดท้ายเขาก็ต้องเข้าสู่ตลาดแรงงาน ไม่ว่าจะเป็นแรงงานภาครัฐนะครับ ภาคเอกชน หรือแรงงานภาคอิสระ ถ้าหากเขามีความตระหนักรู้ความเข้าใจในเรื่องของความปลอดภัยในการทำงาน รวมไปถึงในเรื่องของอัคคีภัยก็ดีอะไรต่างๆนะครับ มันก็จะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วสุดท้ายก็ส่งผลให้ เขาเรียกว่าการดำเนินชีวิตของเขาอยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัยนะครับ
ได้รวมพลังจัดกิจกรรมวันความปลอดภัยในการทำงานแห่งชาติ สองห้าหกเจ็ด และกิจกรรมเหล่าเซฟตี้รวมพลังจิตอาสา ร่วมใจขับเคลื่อนความปลอดภัยเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา
ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ วัดบางพลีน้อย ตลอดจนคณะอาจารย์และก็นักเรียนทุกท่านนะครับ รวมไปถึง ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมในวันนี้ และที่ขาดเสียไม่ได้ ต้องขอขอบคุณทางท่านประธานชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานภาคกลางตอนล่าง รวมไปถึงสมาชิกทุกท่าน และที่สำคัญท้ายที่สุดก็คงเป็นภาคีเครือข่ายด้านความปลอดภัยในการทำงาน ที่ได้มาร่วมไม้ร่วมมือในวันนี้ที่เป็นการ ร่วมกันที่ดำเนินการ
กิจวัตรในโรงอุตสาหกรรมไม่ว่าเธอหรือฉันมีความเสี่ยงกันทุกคน หากเรามาคิดกันด้วยเหตุด้วยผลมาสร้างจิตสำนึกตนให้อยู่บนฐานความปลอดภัย มีกิจกรรมแนะนำดีๆ ทั้ง เค วาย ที และคู่หูคู่ใจ ก็บัดดี้เช็คเพื่อนเตือนเพื่อนนั่นไง ก็บัดดี้เช็คเพื่อนเตือนเพื่อนนั่นไง เขาบัญญัติไว้ให้เราใช้เตือนกัน Safety Network เครือข่ายของความปลอดภัย Safety Network มั่นใจให้เราดูแล มาป้องกันก่อนเกิดเหตุให้สังเกตก่อนเกิดภัย ตรวจสอบอุปกรณ์ก่อนใช้ มั่นใจแล้วค่อยลงมือทำลองเปลี่ยนตรงวิธีคิด แล้วมาปรับที่วิธีการ หัดประเมินขั้นตอนที่ทำหัดประเมินขั้นตอนที่ทำเราเรียกสั้นๆว่าเข็มกลัดความปลอดภัย เค วาย ที ยังรู้ความเสี่ยงให้หลีกเลี่ยงพื้นที่อันตราย บัดดี้เช็คคู่หูคู่ใจ คอยย้ำเตือนให้แต่งกายให้ถูกวิธี พี พี อี เราก็มีให้ใส่ ถ้ามันใส่ใจไม่เกิดภัยแน่นอน ทำงานให้ตามขั้นตอนอุปกรณ์ต้องพร้อมใช้งาน
เอาเนี้ยอันนี้อ่ะ yes ดีกว่าเลย
มาป้องกันก่อนเกิดเหตุให้สังเกตก่อนเกิดภัย ตรวจสอบอุปกรณ์ก่อนใช้ มั่นใจแล้วค่อยลงมือทำลองเปลี่ยนตรงวิธีคิด แล้วมาปรับที่วิธีการ หัดประเมินขั้นตอนที่ทำหัดประเมินขั้นตอนที่ทำเราเรียกสั้นๆว่าเข็มกลัดความปลอดภัย ฉันขอเป็นสะพานเชื่อมต่อประสบการณ์มากพอให้ความรู้ความเข้าใจ ทั้งสุขภาพพลานามัย และความปลอดภัยของพวก เราทุกคน ทั้งหมดทั้งมวลที่ฉันกล่าวมา รับรองได้ว่าฉันหวังดีด้วยใจ เครือข่ายของความปลอดภัย ทุ่มเทด้วยกายขอรวมใจช่วยชาติ Safety Network เครือข่ายของความปลอดภัย Safety Network มั่นใจให้เราดูแล Safety Network เครือข่ายของความปลอดภัย Safety Network มั่นใจให้เราดูแล Safety Network เครือข่ายของความปลอดภัย Safety Network มั่นใจให้เราดูแล